เน็ตแวร์คือระบบปฏิบัติการเครือข่าย หรือ Network Operating System ที่พัฒนาโดยบริษัทโนเวล การทำงานของระบบปฏิบัติการเน็ตแวร์นั้นเป็นลักษณะไฟล์เซิร์ฟเวอร์ที่คอยให้บริการข้อมูลต่างๆในเครือข่าย รวมทั้งการบริการให้ใช้ทรัพยากรต่างๆของเครือข่ายผ่านอินเทอร์เน็ต เน็ตแวร์เป็นระบบปฏิบัติการที่มีผู้ใช้งานในเครือข่ายมากสำหรับเครื่องไมโครคอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆ พัฒนาโดยบริษัทโนเวล จัดเป็นระบบปฏิบัติการเครือข่ายที่ทำงานโดยภายใต้ เอ็ม เอส ดอส ระบบปฏิบัติการเครือข่ายเน็ตแวร์ในขณะนี้สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง Personal NetWare หรือ NetWare Lite เป็นระบบเครือข่ายขนาดเล็กที่เชื่อมต่อในลักษณะ พี ทู พี โดยคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายนั้นจะติดต่อกับกลุ่มเครือข่ายโดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องเซิร์ฟเวอร์โดยเฉพาะ ไม่เหมาะสำหรับงานเครือข่ายขนาดใหญ่เพราะมีการระบบความปลอดภัยค่อนข้างน้อย เน็ตแวร์ สามจุดหนึ่ง เอ็กซ์ เป็นระบบเครือข่ายแบบไคลเอนต์เซิร์ฟแวร์ มีเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องหรือมากกว่าที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางบริการข้อมูลโดยเฉพาะ เน็ตแวร์ สามจุดหนึ่งสอง นั้นยังเป็นที่นิยมใช้กันมากจนถึงปัจจุบันสามารถต่อเครือข่ายได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ ยูสเซอร์ต่อหนึ่งเครื่อง เน็ตแวร์ สี่จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ เป็นเวอร์ชันที่ลักษณะคล้ายกับ เน็ตแวร์ สามจุดหนึ่งสอง แต่มีลักษณะรายละเอียดซับซ้อนมากกว่า เครื่องของการจัดการออกแบบโครงสร้าง ดี เอ็น เอส ในเวอร์ชันนี้สามารถติดต่อเครือข่ายยูสเซอร์ได้สูงสุด หนึ่งพัน ยูสเซอร์ และสามารถรองรับ ซี พี ยู ในการประมวลผลได้มากกว่า หนึ่ง ตัว
ครับ สวัสดีครับ ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการเครือข่าย Windows Software นะครับ Windows Software เป็นระบบปฏิบัติการที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานกับระบบเครือข่ายโดยเฉพาะรุ่นแรกออกมาในชื่อ Windows เอช พี ครับ พัฒนาต่อมาเป็น Windows รุ่น สองพัน ครับ และรุ่นล่าสุดคือ Windows เซฟ สองพันสาม ครับ ผลิตออกมาเพื่อรองรับการใช้งานในระดับองค์กรขนาดเล็กและขนาดกลาง พัฒนาโดย Microsoft Word ครับ บริษัท Microsoft Word นะครับ ส่วนใหญ่เหมาะกับการติดตั้งและใช้งานกับใช้งานกับเครื่องประเภทแม่ข่ายนะครับ หรือเครื่องเครือข่ายที่ใช้สำหรับกระจายสัญญาณ สาม ครับ NetWork นะครับ NetWork เป็นระบบปฏิบัติการที่มีผู้นิยมใช้งานในระบบเครือข่ายมากสำหรับเครื่องไมโครคอมพิวเตอร์ในยุคแรกนะครับ พัฒนาโดยบริษัท Novell นะครับ จัดเป็นระบบปฏิบัติการเครือข่ายที่ทำงานภายใต้ เอ็ม เอส ระบบปฏิบัติการเครือข่าย Network ในขณะนี้ แล้วก็ Network ส่วนบุคคลนะครับ เป็นระบบปฏิบัติการขนาดเล็ก เชื่อมต่อในลักษณะ ไอ พี address นะครับ โดยคอมพิวเตอร์ในเครื่องในเครือข่ายนั้นจะติดต่อกันในกลุ่มเครือข่าย โดยมีเครื่องในเครื่องใดเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์โดยเฉพาะไม่เหมาะกับการไม่เหมาะกับระบบเครือข่ายขนาดใหญ่ มีการจัดการเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยค่อนข้างน้อยครับ Network สามจุดหนึ่ง นะครับ เป็นระบบเครือข่ายแบบ Client Server Client Server นะครับ Client Server Client Server มีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งหรือมากกว่าทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้บริการข้อมูลโดยเฉพาะ Network สามจุดหนึ่งสอง ครับ นั้นยังเป็นที่นิยมในการเป็นที่นิยมใช้กันมากจึงจนถึงปัจจุบันสามารถต่อเครือข่ายได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ User ต่อ หนึ่ง เซิร์ฟเวอร์ ปัจจุบันพัฒนา Network สามจุดสอง แล้ว Network สี่ นะครับ เป็นเป็นเวอร์ชั่นที่มีลักษณะคล้ายกับ Network สามจุดหนึ่งสอง แต่มีรายละเอียดซับซ้อนมากกว่าในเรื่องของการจัดการและการออกแบบโครงสร้าง เอ็ม ดี เอส เวอร์ชันที่สามารถต่อเครือข่ายได้สูงสุด หนึ่งร้อย หนึ่งพัน User นะครับ สามารถรองรับ P ซี พี ยู ในระดับการประมวลผลได้มากกว่า หนึ่ง ตัว Network ห้า เป็นเวอร์ชันที่ใช้สำหรับเครือข่ายขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกับเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ สนับสนุนโปรโตคอลหลายชนิดด้วยกันเช่น พี ที ซี หรือ ไอ พี นะครับ รวมทั้งการติดตั้งระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และความสามารถในการจัดการระบบต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ
ระบบปฏิบัติการเครือข่ายยูนิกซ์ ยูนิกซ์เป็นระบบปฏิบัติการที่เคยพัฒนาในห้องแล็บเบลล์สร้างขึ้นเพื่อใช้กับเครื่องมินิคอมพิวเตอร์และเมนเฟรมในการควบคุมการทำงานของศูนย์คอมพิวเตอร์ที่มีการเชื่อมต่อลูกข่ายคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นจำนวนมาก ยูนิกซ์ใช้ในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ มีการเชื่อมต่อเครือข่ายระยะไกล ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ยูนิกซ์ ลักษณะการทำงาน ยูนิกซ์ ติดต่อกับ ผู้ใช้ ได้โดยการพิมพ์ คำสั่งลงบนเครื่องหมาย พรอมต์ไซ สามารถจำลอง จอภาพ ในการทำงานของยูนิกซ์ ให้อยู่ในสภาพ แวดล้อมของวินโดว์ได้ คุณสมบัติพิเศษของยูนิกซ์ รักษาความปลอดภัย ในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์สูง มีความสามารถสูง ในด้าน การติดต่อสื่อสารระยะไกล ระหว่างคอมพิวเตอร์ ก่อนที่ผู้ใช้จะ เข้าสู่ระบบยูนิกซ์ จะต้องทำการ พิมพ์ Login Name และ Password
ครับ ในส่วนวันนี้เราจะมานำเสนอระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ computer network นะครับ คือกลุ่มของคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ถูกนำมาเชื่อมต่อนะครับ กันเพื่อให้ผู้ใช้คอมพิวเตอร์ในเครือข่ายสามารถติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลและใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในเครือข่ายร่วมกันได้นะครับ เป็นการใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า เครื่องเครือข่ายมีตั้งแต่ขนาด เล็กที่เชื่อมต่อกันด้วยคอมพิวเตอร์เพียง สองสาม เครื่องภายในหน่วยงานหรือบัณฑิตเล็กๆนะครับ ไปจนถึงเครือข่ายที่เชื่อมต่อ คอมพิวเตอร์นับล้านล้านเครื่องจากทั่วจากทั่วโลกครอบคลุมไปเกือบทุกประเทศนะครับ ที่รู้จักดีคือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครับนะครับผม ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ใหญ่กว่าแฮกเกอร์อีกนะครับผม หน้าที่สองนะครับ ประเภทและระบบเครือข่ายนะครับ ประเภทและระบบเครือข่ายในปัจจุบันสามารถจำแนกได้สามประเภทด้วยกันนะครับ คือหนึ่งนะครับ ระบบเครือข่ายท้องถิ่นนะครับ เป็นระบบเครือข่ายที่ติดตั้งและใช้งานในบริเวณไม่กว้างนักนะครับ ผม บริเวณภายในบ้านนะครับ หรือเป็น ภายในบ้านเลยครับ ไม่ไม่มีตรงไหนหรอกครับ ระบบเครือข่ายระดับระดับเมืองนะครับ คือในเมืองนะครับ ในเมืองของเรานะครับ เป็นระบบเครือข่ายที่ตั้งโดยที่ต้องใช้โครง โครงข่ายขององค์กรโทรศัพท์ หรือการสื่อสารแห่งประเทศไทย เพราะเป็นการติดต่อภายในเมืองนะครับผมสามระบบเครือข่ายระดับประเทศนะครับ เป็นระบบเครือข่ายระดับประเทศในประเทศไทยเลยนะครับผม เป็นระบบเครือข่ายที่ติดตั้งและเชื่อมโยงระบบระบบ โยงแบบระยะไกล โดยจะเป็นการติดต่อสื่อสารกันในระดับประเทศ หรือข้ามทวีปหรือทั่วโลกนะครับ ชนิดของระบบเครือข่ายนะครับ ชนิดของระบบเครือข่ายสามารถแบ่งได้สามชนิดคือ คือนะครับหนึ่งนะครับ เครือข่ายแบบ Host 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 Terminal นะครับ เป็นระบบเครือข่ายที่ใช้ในระบบใหญ่ๆ เช่นระบบธนาคารสายการบินนะครับสองระบบเครือข่ายแบบ Client Server เป็นระบบเครือข่ายที่สร้างขึ้นมาเพื่อแทนระบบ อะไรไม่รู้นะครับ เนื่องจากมีราคาค่าติดตั้งค่อนข้างสูง ระบบเครือข่ายแบบ Client Server เป็นระบบที่มีความปลอดภัยสูงนะครับสามเครือข่ายระบบ พี ทู พี นะครับ เป็นระบบเครือข่ายขนาดเล็กที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระบบ Work Group นะครับ โดยระบบเครือข่ายแบบนี้คือ เครือข่ายแบบนี้คือเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องจะมีความอิสระเท่าเทียมกันนะครับผม ไม่โกงครับ ไม่โกงกินประชาชาตินะครับผม ประโยชน์ของระบบเครือข่ายนะครับ สามารถติดต่อสื่อสารระยะไกลได้นะครับสองสามารถประยุกต์ใช้งานในอุตในงานในด้านงานด้านธุรกิจได้นะครับสามความประหยัดสี่ความเชื่อถือด้านความเชื่อถือได้ของระบบฮานะครับห้าการใช้โปรแกรมและข้อมูลร่วมกันหกการใช้อุปกรณ์ร่วม เครือข่ายมือถือที่เร็วที่สุดในไทยนะครับอันดับหนึ่งได้แก่ เอ เอช นะครับ ได้คะแนน สิบเก้าจุดศูนย์จุดห้า คะแนนนะครับผม อันดับที่สองนะครับ ได้แก่ ดี แท็ก นะครับ สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง คะแนนนะครับผม อันดับที่สามได้แก่ True Move S นะครับ ได้ สิบสามจุดสี่สี่ คะแนนนะครับ อันดับที่สี่ได้ของ My My by Cat นะครับ ได้ หกจุดเก้า คะแนนนะครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม